ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวแล้วก็เตรียมพร้อมนะคะสำหรับการแข่งขันฟุตบอลอายุไม่เกิน 20 ปีนะคะ ก็จริงๆเนี่ยก็เริ่มแข่งมาแล้วนะคะสำหรับกลุ่มอื่นๆนะคะ ทุกคนส่วนกลุ่มของทีมชาติไทยนะคะ ทีมชาติไทยจะเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นนะคะ เป็นทีมแรกนะคะ ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะคะทุกคน แล้วก็ ในเรื่องของการเตรียมตัวนะคะ เมื่อวันที่ 11 นะคะ ก็ได้มีการออกเดินทางนะคะ จากท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะ ทุกคนออกไปยังประเทศจีนนะคะ โดยทางเอเมอร์สันเปไรร่าเนี่ยก็ได้กล่าวเอาไว้ก่อนเดินทางนะคะ ว่าเรามีการเก็บตัวฝึกซ้อมกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ และได้อุ่นเครื่องหลายนัด ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยคิดว่าเราทำผลงานได้ดี มีโอกาสมากมาย เราได้เจอกับจีน อิรัก และกาตาร์ ตอนนี้คือของจริงละ เราต้องทำให้ดีที่สุด เรารู้ว่างานไม่ง่าย เราต้องทำให้เต็มร้อยเพื่อให้ผลงานออกมาดีที่สุดนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังกล่าวต่ออีกนะคะว่า เขารู้ดีนะคะว่างานของเรามันยากมาก กลุ่มของเราแข็งมาก แต่เราจำเป็นต้องสู้ ทำให้ออกมาดีที่สุด สำหรับขุมกำลังของทีมชุดนี้ ทั้งเขาแล้วก็ทีมงานสตาฟเนี่ยพยายามวิเคราะห์ทุกอย่างให้ละเอียดที่สุด ทั้งการซ้อมและการอุ่นเครื่อง เขาต้องเลือกคนที่ดีที่สุด คนที่ฟิตที่สุดเสมอ สำหรับเคสของเอราวัณนะคะ ตัวเขาเนี่ยคิดว่าเราโชคร้ายมาก แต่ตอนนี้เราต้องโฟกัสกับนักเตะที่อยู่กับเราตรงนี้ เมื่อเขามาไม่ได้ ตัวทางเปไรล่าเองเนี่ยก็ต้องพยายามส่งคนที่ดีที่สุด พร้อมที่สุดลงไปในสนามนะคะ ทุกคน พอไปถึงจีนนะคะ ก็ได้มีการซ้อมครั้งแรกกันไปแล้วนะคะ ทุกคนก็ทางFA Thailand ลงข่าวไว้นะคะว่า ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการปรับตัวสภาพอากาศหรือว่าสนามนะคะ ทุกคนก็เมื่อวันที่ 12 นะคะ ก็ได้มีการฝึกซ้อมนะคะ เน้นไปในเรื่องการปรับตัวกับสภาพอากาศที่อยู่ที่ประมาณ 22 องศาเซลเซียสนะคะ ทุกคน แล้วก็ปรับตัวเกี่ยวกับเรื่องสภาพสนามนะคะ หลังจากที่เพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อช่วงดึกของวันที่ 11 ที่ผ่านมานะคะ ทุกคน ก่อนการฝึกซ้อมเนี่ยทางสิงหามารัสะนะคะ น้องที่เป็น กองหลังของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะคะ ว่าสภาพอากาศเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากบ้านเราเยอะ ก็มีแดดเหมือนประเทศไทย ส่วนสภาพสนามซ้อมก็ดี มีความพร้อม สภาพร่างกายของเราก็ดีพอสมควรนะคะ ทุกคน ความพร้อมตอนนี้เนี่ยน้องก็บอกว่าพร้อม 100% นะคะ พร้อมที่จะลงสนามเกมแรกที่จะพบกับญี่ปุ่น ส่วนตัวน้องเองเนี่ยก็อยากปรับเรื่องเทคนิคส่วนตัวการชิงบอลในจังหวะเกมรับ อยากทำให้ดีขึ้น ซึ่งก็ต้องพยายามทำให้ดีนะคะ เพราะนี่คือการเล่นในฐานะตัวแทนทีมชาติและมาเล่นต่างแดนด้วย น้องยังบอกต่ออีกนะคะว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้กดดัน เรามารับใช้ทีมชาติ เรารู้อยู่แล้วว่าต้องทำให้เต็มร้อยอยู่แล้ว ก็พยายามทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด รวมถึงผลการแข่งขันก็ต้องทำให้ได้ตามเป้าหมาย อยากให้แฟนบอลเชียร์ลูกหลานชาวไทยด้วยนะคะ โอ้โหน้อง <laughs> นี่มันยุคลูกหลานแล้วเหรอเนี่ย เอาไป ก็น้องนะคะ <laughs> จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดนะคะทุกคน แล้วก็สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนะคะทุกคน ก็สำหรับนัดที่ทีมชาติไทยลงแข่งนะคะ ทีมชาติไทยลงแข่งนะ สามารถดูได้เลยนะคะ ผ่านทาง T-Sport นะคะ แล้วก็ช่องช้างศึกทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะคะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากดูคู่อื่นๆ ที่ไม่ใช่คู่ที่มีทีมชาติไทยลงเตะนะคะ ก็สามารถดูได้ผ่านทาง BG Sport นะคะ ก็มีถ่ายทอดสดให้ดูด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูโปรแกรมกันหน่อยนะคะ ทีมชาติไทยจะเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นนะคะ ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะคะ แข่งขันกันเวลา 16:15 น.นะคะทุกคน แล้วก็นัดที่ 2 นะคะ เราจะเจอกับทีมชาติเกาหลีใต้นะคะ วันที่ 17 กุมภาพันธ์ แข่งขันเวลา 16:15 น.เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็นัดที่ 3 นะคะ เราจะเจอกับซีเรียนะคะ ทุกคนในวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะคะ นัดนี้จะแข่งเวลาบ่าย 2 โมงตรงนะคะ ทุกคนก็ย้ำอีกครั้งนะคะ ทุกคู่ที่ทีมชาติไทยลงแข่งนะคะ ดูได้ทาง T-Sport นะคะ T-Sport 7 นะคะ แล้วก็ช่อง ช้างศึกนะคะ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากดูฟอร์มของคู่อื่นๆนะคะ ก็สามารถรับชมกันได้ผ่านทาง BG Sport นะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับทีมชาติไทย U20 นะคะ แน่นอนนะคะว่า มันไม่มีอะไรง่ายอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ว่าก็มาเชียร์น้องๆให้ทำผลงานออกมาให้เต็มที่เต็มกำลังไปเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวมาดูทางฝั่งญี่ปุ่นหน่อยดีกว่าไหมที่เราจะเจอนะคะอันนี้อีฉันก็เข้าไปทางเว็บไซต์ JFA นะคะ .jp นะคะทุกคนมันจะมีข่าวที่เขาลงไว้เมื่อวันที่ 10 นะคะ เดือน 2 นี่แหละเดือนกุมภานะคะ ก็มีการตัดตัวแล้วนะคะ 23 ผู้เล่นนะคะ มีใครกันบ้างนะคะทุกคน เท่าที่ดูนะคะ ก็ไม่ได้รู้จักใครเป็นพิเศษนะคะทุกคน แต่ว่า เท่าที่ดูนะคะ เขาก็จะดึงเด็กจากทั้งโรงเรียน มหาลัยนะคะ แล้วก็ J2 J3 J1 ไหม คือ J1 อะมีแน่ๆ แล้วก็ J2 ก็จะมีอย่าง อาดิจานะคะทุกคน อันนี้ก็คุ้นๆอยู่นะคะ เคยไปดู ประมาณนี้ แล้วก็จะมี J1 ก็จะมีพวกซานเฟรเช่ฮิโรชิมานะคะ แล้วก็ฟอนทาเล่ FC โตเกียว โตเกียวเวอร์ดี้ประมาณนี้ แล้วก็มีเด็กที่มาจากเยอรมันด้วยมั้ง ใช่ นี่ไง เยอรมันกองหน้านะคะทุกคน ประมาณนี้ ทีเนี้ย มันจะมีตัวที่เราเห็นฟอร์มกันไปเมื่อวันที่แข่งฟูจิคัพนะคะ ที่ ซานเฟรเช่ฮิโรชิมาได้แชมป์ไปนะคะ ที่แข่งกับวิสเซลโกเบ น้องเบอร์ 8 ในนี้นะคะ ใช่ มิดฟิลด์นะคะทุกคน เขามีชื่อว่าโคทาโร่นาคาชิมะนะคะทุกคนก็ต้นสังกัดก็คือซานเฟรเช่ฮิโรชิมาแล้วก็เมื่อวันที่แข่งฟูจิฟิล์มหรือว่าซูเปอร์คัพเนี่ย เขาก็ได้ลงเล่นด้วยนะคะ เป็นมิดฟิลด์แล้วก็คุมเป็นห้องเครื่องแดนกลางนะคะทุกคน น้องอายุ 18 นะ แต่ว่าแบบฉกาจฉกรรจ์มากนะคะทุกคนก็น่าจับตามองนะคะสำหรับน้องคนนี้นะคะ ก็อีฉันเนี่ยไปอ่านข้อมูลเจอนะคะ ในเพจของซุกิเจซักก้านะคะทุกคนก็ให้ข้อมูลของน้องคนนี้เพิ่มเติมไว้ด้วยนะคะทุกคนก็คือเขาเนี่ยเป็นลูกชายของตำนานนะคะของทีม ซานเฟรเช่ฮิโรชิมานะคะ คุณพ่อของเขาก็คือโคจินากาจิมะนะคะทุกคนแล้วก็น้องก็มาเล่นซานเฟรเช่ฮิโรชิมาแล้วก็ใส่เบอร์ 35 เหมือนพ่อด้วยนะคะ ก็ตอนที่คุณพ่อน้องเล่นก็สวมใส่เบอร์นี้ แล้วก็คว้าแชมป์กับทางซานเฟรเช่ฮิโรชิมานะคะทุกคน เท่าที่ดูฟอร์มวันนั้นเนี่ยถือว่าไว้ใจได้อายุ 18 แต่ว่าสามารถคุมเกมแดนกลางได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะสำหรับน้องนากาจิมะนะคะทุกคน โอเค อันนี้แค่เอามาให้ดูแล้วก็ให้แบบรู้เฉยๆเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าแน่นอนนะคะว่าเราก็ต้องเชียร์ทีมชาติไทยอยู่แล้วนะคะทุกคนแล้วก็ ล่าสุดเนี่ยตอนที่ฉันกำลังพูดอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เพจช้างศึกนะคะได้มีการ ประกาศมาแล้วหมายเลขเสื้อของนักเตะทีมชาติไทย 23 แข้งนะคะ ชุดที่จะลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย 2025 ที่ประเทศจีนนะคะทุกคน อ่ะก็รายละเอียดตามนี้เลยนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนอ่ะอีกไม่กี่อึดใจนะคะ ไม่ใช่แค่เพียงวันวาเลนไทน์เท่านั้นนะคะ แต่ก็ยังเป็นวันเปิดสนามนัดแรกของทีมชาติไทยสำหรับชุด U20 ด้วยก็มาให้กำลังใจน้องๆกันนะคะทุกคน ไทยแลนด์สู้ๆ ไปละ บาย